พี่ช่วยทำท่าวางมือให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ไม่ติดแขนเหรอ ถ้าต้องวางมือบนท้อง โจทย์ยากอีกแล้ว แต่ว่าจะลองดูนะ เป็นกำลังใจให้กูด้วย <laughs> เดี๋ยวทำให้ดูแล้วกันนะ ก็คือวางมือบนท้อง คือมันติดแขนไหมหรือกูนั่งยังไงดีก็แบบอะสมมุติว่าอย่างนี้ใช่ไหมไอ้เหี้ยคือแบบ อย่าปิวนะ ก็เอาด้านไหนดีอะสมมุติว่ามือใช่ไหม อันนี้คือเรา อันนี้คือเขา อย่างนี้ใช่ไหม และเราอะมันติดแขนไหม มันไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะทำยังไงให้มึงรู้ดิเนี่ย ให้มึงแบบ ให้มึงเข้าใจอะแล้วกู โอ๊ยอ่ะนะ แล้วไม่ต้องถามแล้วนะ <laughs> ขอร้องครับผมอ่ะแล้วไม่ต้องถามแล้วนะ คือโอเคจบที่คลิปนี้ ถ้าไม่มีคลิปต่อไป กรุณาไปตามกูด้วย เอาเป็นว่าหนูลูกมือหนูอยู่อย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าเอามือนึงเอามือที่ถนัดเอาที่ถนัดวางมันไปวางมันไปนะเขาบล็อกลงมาเนี่ย เองก็ตั้งนิ้วไว้สิเองก็ตั้งนิ้วไว้มันจะพูดเยอะ รู้เรื่องให้มัน อายุเท่าไหร่เนี่ยอายุเท่าไหร่ยังไม่เคยใช่ไหมตั้งนิ้วไว้ไม่ต้องไขว่ห้างอย่างนี้นะอันนี้ทำให้มันดูแบบไม่น่าเกลียดก็คือแบบบล็อกเขาก็มาแบบ V shape V shape ออกมาวูฟอย่างนี้เราก็แบบว่า ขึ้นไปแล้วก็แบบปุ๊บ ปุ๊บขึ้นไปอย่างนี้ถามว่ามันจะติดแขนไหมติดมั่งนิดหน่อย มันก็ต้องทับแขนมึงมั่งแหละเข้าใจไหมแต่ก็จะระวังหน่อยระวังหน่อยว่าแบบ เดี๋ยวเหน็บกินหรืออะไรก็คอยดูหน่อย คือดูหน่อยแบบเลือดไม่เดินแล้วนะเธอจ๋าอันนี้คือแบบว่าเลือดไม่เดินแล้วจ้ะฉันต้องตัดแขนไหมหรือแขนเริ่มชาเอ้ยเริ่มไม่มีความรู้สึกนะเฮ้ยหรือแบบโอ้โหหรือเราไม่รู้สึกเลยอะดรีนาลีนหลั่งเราไม่รู้สึกตัวเลย รู้ตัวอีกทีแบบ complete แล้วแขน เข้าใจไหมแขนยกไม่ได้แขนอยู่นี่ ปุ๊บเป็นหนังตะลุง เฮ้ยอันนี้มึงก็ปล่อยไว้เกิน มึงปล่อยไว้นานเกินไง ก็ต้องรู้มั่งใช่ มันทับแขนก็ต้องรู้ว่าเฮ้ยทับแขนแล้วได้ประมาณเท่าไหร่หรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องรู้แบบเรียกว่า limit ของตัวเอง limit of your arm your power powerful ไหมไม่ใช่แบบโอ้โหทำจนเสร็จแล้วก็แบบ สวัสดีครับ เนี่ย เป็น side effect สมมติว่าเช้าแล้วขึ้นครับผมสวัสดีครับ ใช่ไหมดีครับเจ้านายมันก็ไม่ใช่ คือเราก็ต้องรู้ limit ตัวเองด้วยว่าเฮ้ยแขนเราอ่ะมันได้แค่ไหน มันสามารถที่จะรองรับในส่วนของการกัวซาเนี่ยได้นานไหมหรือส่วนของการจุบจอหรือส่วนของการดัดตนอะไรอย่างเงี้ยลูกคือหนูต้องเข้าใจแล้วนะทำขนาดนี้แล้วหนูต้องเข้าใจแล้วนะคะ เพราะว่าพี่เนี่ยพี่ไม่สามารถจะสาธิตอะไรได้มากกว่านี้แล้วมัน อันนี้ไม่รู้จริงๆใช่ไหมอันคือถ้าไม่รู้จริงพี่ก็ยินดีแบบอธิบายให้ฟังแต่ว่าถ้าหนูแบบ ถ้าหนูปั่นนะถ้าหนูพิมพ์เม้นแบบรู้แล้วแต่ว่าปั่นขอให้หนูเป็นเครื่องซักผ้าหรือเป็นจิ้งหรีดเพราะชอบปั่น โดนแน่แต่ถ้าหากว่าไม่รู้จริงนี่ให้อภัยแล้วก็คิดว่าเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆรู้ทั่วกันแล้วก็จะได้จบเจ้าไม่เล้าหรือเก็ตพิมพ์เก็ตเข้าใจไหมเข้าใจตรงนี้เพราะว่าตอนสมัยพี่แบบยังเป็นไอไก่อ่อนพี่ก็ไม่รู้ทำยังไงวะอะไรเข้าใจมันไม่รู้จะถามใครตอนนี้พอมีต๊อกต๊อกก็ถามกันใหญ่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็ถามได้นะคะถ้าไม่รู้ก็จะมาตอบก็คอมเมนต์เอาไว้เดี๋ยวอีฟมาอ่านค่ะ